รู้เห็นเป็นบุญ
การถวายทานที่จะมีอานิสงส์มากก็ต้องประกอบด้วยผู้ให้สามผู้รับสามเขาเรียกว่าทานที่ครบองค์หกมีอานิสงส์หลาย
มูลนิธิบูรณพุทธ โดยคุณอ๋อณธนาหลงบางพลี ได้เป็นตัวแทนคุณธีรวีคงพันธ์ และคุณอัญญาอินต๊ะเสน ทำพิธีน้อมถวายพระแก้วมรกตปางฤดูร้อน หน้าตัก หกสิบ นิ้ว และพระไตรปิฎกฉบับมหามงกุฎราชวิทยาลัย แด่วัดป่าศิริไพศาล อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง โดยได้รับความเมตตาจากหลวงตาศิริอินทสิริ เป็นองค์ประธานในการรับถวาย
การถวายทานที่จะมีอานิสงส์มากก็ต้องประกอบด้วยผู้ให้ผู้รับผู้ให้ก็คือพวกเราทั้งหลาย ก่อนให้ ขณะให้ มีความปิติยินดี ให้ไปแล้วอย่าอะไรอาวรณ์ผู้รับเป็นผู้กำลังปฏิบัติเพื่อ ออกจากความโลภกำลังปฏิบัติอยู่เพื่อออกจากความโกรธกำลังปฏิบัติอยู่เพื่อออกจากความหลงหรือผู้ปราศจากความโลภความโกรธความหลงแล้วนี่เขาเรียกว่าทานที่ครบองค์หกผู้ให้สามผู้รับสามมีอานิสงส์กว้างใหญ่ไพศาลเปรียบเสมือนน้ำในทะเลมหาสมุทรไม่มีใครยังได้วัดได้ว่ามากน้อยเท่าไหร่ ยะถาวริวหาปุระปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเบปเรนตุสังกปา จันโดปนลโสยถามณิโชติละโสยถา
กิเลส มันอยู่ที่ไหน กิเลสมันอยู่ที่ ตัวของพวกเราทุกคนนี่แหละ ธรรมะอยู่ที่ไหน ธรรมะก็อยู่ที่ ตัวของเรานี่แหละก็อยู่ที่จิตของเรานี่แหละ เพราะฉะนั้นทั้ง ธรรมะทั้งกิเลสทั้งมารทั้งหลาย ก็เป็นคู่แข่งกันอยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้น เราจะสู้กับกิเลสก็จะสู้อยู่ที่ใจของเรานี่แหละ เราจะสู้กับมารก็สู้อยู่ที่ใจของเรา เราจะสู้โดยวิธีไหน การสู้กับมาร ก็สู้อยู่สู้อยู่ที่ใจของเรานี่แหละ สู้อยู่ที่กายของเรานี่แหละ คำว่าสู้ สู้กับกิเลส ก็คือการปฏิบัตินี่แหละ ถึงเรียกว่าสู้ ปฏิบัติทำยังไงปฏิบัติ ปฏิบัติทางกายของเรา ก็ได้แก่การเดินจงกรม นั่งสมาธิ ภาวนา นี่คือการปฏิบัติปฏิบัติทุกๆวัน ทุกๆเวลา ที่เรามีเวลาที่จะปฏิบัติ ไม่ได้เอาอย่างอื่นมาปฏิบัติ เราเอากายของเรานี่แหละปฏิบัติแล้วก็ เอาจิตของเรานี่แหละมาปฏิบัติ เราจะมีขันติ เราก็ อาศัยจิตของเรานี่แหละมีขันติใช้ขันติคือความอดทน อดทนอดกั้นต่อสู้ แล้วก็ใช้จิตของเรานี่แหละเรา มีขันติ แล้วเราก็ยังไม่พอ ถ้าเรามีแต่เฉพาะขันติเราไม่พอ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีความเพียรความเพียรเข้ามาเป็นคู่กันเพียรเพียรพยายามพยายาม เราจะเดินจงกรมเขาเรียกว่าเพียร เรานั่งเขาเรียกว่าเพียร นั่นแหละทั้งสี่อิริยาบถเนี่ยแหละยืน เดินนั่งนอนนี่เราเพียรอยู่ที่นี่ เราเพียร ยืนเราก็เดินยืนสมาธิ เราเดินก็เดินจงกรมเดินสมาธิเรานั่งก็นั่งสมาธิเรานอนก็นอนสมาธิจิตของเราเป็นสมาธิเนี่ยฝึกจิตของเราอยู่อย่างนี้ ถึงเรียกว่าเป็นผู้มีความเพียร ความเพียรนี่แปลว่า ผู้มีความพยายามมีความตั้งมั่น มีความพยายามมีความตั้งมั่น ไม่ท้อถอย คือการปฏิบัติธรรมเนี่ย ถ้าเรายิ่งทำ ธรรมะ ที่ว่ามากขึ้น คือมีตัวตัวที่จะมาต่อต้าน เรียกว่ากระแส ที่จะมาต่อต้านเนี่ยเรียกว่ากระแส กระแสของกิเลสทั้งหลายเนี่ยมันมาต่อต้าน มาสกัดกั้น ไม่ให้ ผู้ปฏิบัติได้บรรลุคุณงามความดี กิเลสมันแรงมันมากถึงขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเราจะไปทำเล่นๆไม่ได้การภาวนา เราจะไปทำเล่นๆไม่ได้เราต้องทำด้วยความจริงใจ มีความเคารพ ในธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงๆ
รู้เห็นเป็นบุญ